สวัสดีครับ คุณผู้ชมคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับตี๋หนับกำลังจะกลับไปที่เมืองไทยนะครับ ก็มีบัตร JCB platinum นะครับ ก็พอเราเช็คอินเข้ามานะครับ ผ่านตม.เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นไปชั้นสี่นะครับ ตรง Sky Lounge นะครับ ก็สามารถที่จะใช้บัตร JCB ได้เลยนะครับ เลาคืออยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในเลาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ มีแค่น้ำผลไม้กับกาแฟเท่านั้นนะครับ น้ำเปล่า น้ำผลไม้กาแฟนะครับ ก็เครื่องก็จะอยู่อย่างนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับถ้าใครที่ถือบัตรตรงนี้นะครับ ก็ไปใช้บริการได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันที่เมืองไทยนะครับ แต่ยังมีคลิปของเจแปนปล่อยอยู่นะครับเนี่ยนะครับ ดูดูตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่เข้าไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ